สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งสมัยก็จะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดบ้าง ที่มีเกณฑ์เฮงรวยปัง รับทรัพย์ รับโชค ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ค่ะทั้งหมดสมัยคัดมา 6 ลัคนาราศีนะคะ และก็เหมือนเช่นเคยค่ะ เราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าลัคนาราศีใดเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะ เราจะยกมาทั้ง 6 ลัคนาราศี แล้วก็อธิบายให้คุณได้ทราบกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะชาวลัคนาราศีธนู คุณนั้นถือว่าเป็นหนึ่งใน 6 ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์ รับโชค ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2567 เนื่องจากดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ของคุณ ได้โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดค่ะ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีธนูได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอย่างมาก คือเป็นมหาจักร และไม่ได้อยู่เพียงดวงเดียวตามลำพังนะคะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้ยังสถิตร่วมกันกับดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ นั่นหมายความว่าทั้งดาวโชคลาภใหญ่คือดาวลาภะและดาวโชคลาภเล็กคือดาวปุตตะ ต่างก็สถิตทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีธนูอยู่นั่นเอง ความเฮง ความโชคดี ลาภลอย เงินเงินทองทอง มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอน แต่ต้องบอกกันสักนิดนึงนะว่าอย่าคาดหวังในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเป็นอย่างเพียงอย่างเดียว ความเฮง โชคลาภหรือความสำเร็จต่างๆ มันอาจจะมาในรูปแบบของงาน คนช่วยเหลือ หรือว่าการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ดาวคู่มิตร ดาวคู่มหามิตรนี้ ได้โคจรทับลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีธนู คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากบุตรบริวาร ได้โชคได้ลาภจากสัตว์เลี้ยง หรือคนอายุน้อยกว่า หรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณนั่นเอง ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ทำการค้าการขาย ชาวธนูท่านใดที่ทำงานประจำ หลายๆคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในหน่วยงานหรือสายงานใดก็ตาม จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตา คนที่ค้าขายค้าขายคล่อง มีเกณฑ์ได้กำไร คนที่ทำงานประจำแม้ว่าไม่ได้ค้าขายแต่ก็มีโอกาสได้รับคำชม ได้จับงานชิ้นใหญ่ ได้รับความสำเร็จได้เครดิตจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชา ลักษณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและการที่ดาวศุภเคราะห์อย่างดาวพระศุกร์ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะคะที่คุณจะได้ของที่คุณอยากได้อะไรที่คุณเล็งไว้อยากจะซื้อมาครอบครองก็จะได้มาในระยะนี้เพราะดาวพระศุกร์ในตามหลักของโหราศาสตร์แล้วก็จะหมายถึงของโลภนะคะของภายนอกกายหมายถึงเปลือกนอกหมายถึงเงินทองเครื่องประดับต่างๆนั่นเองค่ะพอโคจรมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีธนูทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะได้มันมีเกณฑ์ที่จะได้มาด้วยนั่นเองนะคะดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีธนูได้ทำมุมกันกับดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศดาวพระเสาร์และดาวพระอังคารทำมุมต่อกันแบบนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังการใช้เงินค่ะเพราะคู่ดาวนี้ถือว่าเป็นดาวคู่อริดาวคู่ศัตรูคู่แตกหักไม่ถูกกันมันมีเหตุที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นใช้จ่ายเงินเยอะมีเหตุจำเป็นที่คุณจะต้องเสียเงินเสียทองเพราะฉะนั้นพยายามเก็บเงินสดไว้กับตัวอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะคะแต่ถ้าใช้จ่ายตามความจำเป็นอันนี้ได้ไม่ว่ากันค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ